ปลาเลยนี่ครับบ่แม่นใบไม้ อันนี้บ้านผมเอิ้น ปลาลิ้นหมานะครับนี่ครับเบิ่งปากมันปากมันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ปากอยู่นี่เหงือกอยู่นี่ คือใบไม้แห้งครับ นี่ นี่ปากมันครับนี่เห็นบ่ นี่ตายังเทิงสองตาเด้อครับยังเบิ่ง นี่ดี บ่ชัดว่ะนี่ นี่ตาอยู่เทิงนะครับปากอยู่ข้างข้าง เหงือกอยู่ก็เหงือกก็อยู่ข้างล่างนะครับ ข้างเทิงก็มีเหงือกคือกันตัวนี้โอ้ย นี่นี่ แต่ว่าตาอยู่ข้างเทิงครับ บ้านเอิ้นนั่น ปลาลิ้นหมา ครับ นี่สิปล่อยมันไปนะครับ ไป ติดแหขึ้นมาครับ ไปให้แม่ให้มันยกข้อพะวออย่างนี้นี่ ไปแล้วครับ